เพิ่มความแข็งแรงให้กับแกนกลางลำตัวในท่ายืนนะครับ สามารถช่วยลดอาการปวดหลังได้สำหรับวันนี้เราจะเล่นไปกับตัวยางยืดนี้นะครับ ภายในเพลงหนึ่งเพลงแค่3นาทีเท่านั้นถ้าพร้อมแล้วลุยกัน เอาเท้าเหยียบยางยืดนะครับ มือกำแล้วบิดทวิสตัว ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ท่าที่2เหยียด ยืดแขนออกไปด้านหน้าแล้วดึงกลับ จังหวะช้าๆ ที่หนึ่ง จังหวะเร็วขึ้นนะ เร็ว เร็ว ไป แกนกลางของเราจะทำงานมากขึ้นเมื่อเราเหยียดแขนนะครับ เตรียมตัว ดึง ดึงศอกขึ้นมาให้สูง เหยียบแล้วยืด ดึง พยายามบีบสะบักไปด้านหลัง ดึง ก้าวเท้าไปด้วย ดึง อีกนิดเดียว จะจบแล้ว ใครปวดคอปวดหลังส่วนบน เล่นท่านี้บ่อยๆ แทง แทง ดึง เปลี่ยนข้างครับผม เท้าขวาเหยียบยางยืด เสร็จแล้วเตรียมตัว เดี๋ยวเราจะทวิสตัวกัน ขึ้น ลง ขึ้น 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 เตรียมตัว จังหวะช้าๆ เหยียดกำปั้นออกไปแล้วโยกซ้าย แล้วดึงมือกลับ เหยียด อย่าลืมล็อกลำตัวให้อยู่นิ่งๆ เร็วขึ้น เหยียดแล้วดึง ใช้เข่าเป็นโชก เตรียมตัวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่า ไปเล่นหลังส่วนบนกัน กำ ดึง ใครรู้สึกว่าเบาไป กำยางให้สั้นลงได้ ใครรู้สึกว่าหนักจับที่ตัวปลายพอ มาเตรียมตัว เตะออกไปด้วย ดึง ดึง วู้ไหล่ด้านหลังแข็งแรงมากขึ้น กล้ามเนื้อหลังแข็งแรงมากขึ้น สะพานคอแข็งแรงขึ้น ดึงแทงศอกลึก และนี่ก็เป็น track เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อแกนกลางและก็หลังส่วนบนนะครับ อย่าลืมนะครับ หายปวดได้ต้องเริ่มต้นจากการเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวกล้ามเนื้อ ผมโค้ชต้า Healthy Design สวัสดีครับ